โอเค เรามาคุยเรื่องยาสามัญประจำตู้ที่เราควรมีในการที่เราเลี้ยงปลามังกรนะครับผมก็จะมีอะไรบ้าง มีอควาแบกนะครับผมมีอควาเฮส เอ่อแล้วก็มีพวกมีเกลือมีอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณสักสามสี่อย่างเนี่ยแล้วก็มีลอฟอีกอย่างหนึ่งเพื่อกันโรคเชื้อราด้วย อ่าฮะทีนี้ก็คือไอ้สี่ตัวเนี้ยมันเป็นยาที่ทางคณะสัตวแพทย์นะครับผมเป็นคนผลิตออกมา เพราะฉะนั้นว่ามันหายปลอดภัยหายห่วงแน่นอน รักษาทั้งโรคคีบเปื่อยอะไรเปื่อยได้ด้วยเกล็ดตั้งก็รักษาได้นะครับผมหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะมีสี่อย่างนี้นะครับ ติดบ้านเสมอ อะควาแบก อะควาเฮิร์บ ลอฟแล้วก็มีเกลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆที่ทางสัตวแพทย์เขาใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ